ที่หอพักของชมพู่คือที่นัดพบกันในกลุ่มเพื่อนๆ พวกเขามักจะรวมตัวกันเพื่อมาติวเตรียมสอบระดับประเทศในอีก2 เดือนข้างหน้า กลุ่มเพื่อนของชมพู่มีเดีย กร ปลา และรัฐ ทุกคนมาจากต่างจังหวัดด้วยกันทั้งนั้น แม้จะอยู่ด้วยกันคนละหอพัก แต่เมื่อถึงเวลาราวทุ่มเศษๆพวกเขาก็จะมารวมตัวกันที่ห้องพักของชมพู่ ส่วนตัวชมพู่เองนั้น เธอเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้าน ซึ่งทางบ้านของเธอค่อนข้างมีฐานะพอสมควร เธออยู่ห้องขนาดใหญ่เพียงคนเดียว ห้องของเธอจึงเหมาะมากที่จะเป็นจุดรวมตัวของบรรดาเพื่อนๆ เมื่อได้เวลาทุกคนก็เริ่มจะทยอยตามกันมาติดๆ คนแรกที่เข้าห้องมาคือกรและเดีย พวกเขาซื้อผลไม้ติดมือมาด้วย2 ถุง หลังจากนั้นไม่นานปลาก็เดินเข้าห้องมาอีก ตามด้วยรัฐเป็นคนสุดท้าย ที่ถือถุงน้ำอัดลมเข้ามาด้วย พวกเขาไม่ได้ติวรวมกันเป็นกลุ่มในช่วงแรก เพราะต่างคนจะแยกกันออกไปอ่านเนื้อหาที่จะช่วยกันติวในวันนี้ และเมื่อเข็มนาฬิกาบอกเวลา3 ทุ่ม พวกเขาจึงเริ่มหันหน้าเข้าหากัน แล้วจับกลุ่มปรึกษากันถึงโจทย์ที่ตนเองทำไม่ได้ ใครทำได้ก็ช่วยอธิบายให้เพื่อนเข้าใจด้วย พวกเขาติวกันอย่างนี้อยู่ตลอดหลังจากรวมแก๊งกัน ทุกคนติวกันต่อไปจนถึงเวลา4 ทุ่ม สีหน้าแต่ละคนต่างก็เริ่มเพลียกันอย่างเห็นได้ชัด ชมพู่จึงชวนเพื่อนๆคุยกันเพื่อผ่อนคลายบรรยากาศ เธอถามขึ้นกลางวงว่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมานี้มีใครได้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง กรและรัฐบ่นว่าทั้งสองไม่ได้ออกไปไหน ต้องอยู่แต่ในหอพัก ออกไปไหนไม่ได้ เพราะรัฐเองก็รถเสียเพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อวานนี้ ส่วนกรก็บอกว่าช่วงนี้เงินไม่พอใช้เลยต้องงดเที่ยวไปก่อน ชมพู่จึงถามเดียและปลาด้วยคำถามเดียวกัน เดียตอบกลับเพียงว่าเธอนั้นได้ไปเล่นสวนน้ำกับครอบครัวในช่วงวันหยุด และสุดท้ายคือปลาที่ได้กลับไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด แถมยังได้แหนมติดมือกลับมาฝากเพื่อนๆด้วย ทุกคนจึงตัดสินใจพักการติวไว้เพียงเท่านั้น แล้วหันมาสนใจกับของฝากจากอุบลที่ปลานำมาให้ พวกเขากินเล่นกันจนเวลาล่วงเลยมาจนเกือบจะ 5 ทุ่มครึ่ง ใบหน้าของทุกคนเรียบนิ่งเหมือนกับคนกึ่งหลับกึ่งตื่น เมื่อปลาเห็นทุกคนกำลังเบื่อและนิ่งเหมือนกำลังจะเข้าสู่สมาธิ เธอจึงชวนคุยเรื่องผีกัน พวกเธอเคยเห็นผีกันไหม แล้วคิดว่าพวกเขามีจริงไหม เมื่อปลาพูดจบ ราวกับมันเป็นสิ่งกระตุ้นที่ได้ผล ทุกคนสลัดสีหน้าง่วงนอนทิ้งไป ตาตื่นเต็มดวงแล้วหันมาสนใจประเด็นที่ปลาเกริ่นไว้ เหมือนว่าเธอมีอะไรต้องเล่าต่อ ปลาเห็นทุกคนเงียบและสนใจเธอจึงกล่าวต่อไปว่า พวกเธอคิดว่าเราจะสามารถติดต่อหรือว่าสื่อสารกับพวกเขาได้ไหม เธอมองหน้าก่อนหลังพูดจบ อีกฝ่ายก็รีบตอบเธออย่างค้านหู บอกเพียงว่าเรื่องแบบนี้มันเชื่อกันไม่ได้หรอก เพราะทุกคนในห้องนี้ก็ไม่เคยมีใครเห็นผีกันมาก่อน อีกอย่างก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่บอกว่าผีมีอยู่จริงและมันก็พิสูจน์ไม่ได้ด้วย เมื่อปลาได้ฟังดังนั้นเธอก็ยิ้มขึ้นที่มุมปาก ก่อนที่สีหน้าของเธอจะเรียบนิ่งและโน้มตัวลงมาใกล้กับกลางวง แล้วกล่าวขึ้นว่า วิธีพิสูจน์อย่างนั้นเหรอ มันก็พอมีอยู่นะ ถ้าอยากรู้ว่าผีมีจริง เราก็ต้องติดต่อกับเขาได้ใช่ไหมล่ะ งั้นเรามาลองเล่นผีถ้วยแก้วกันดูไหม หรือไม่ก็ลองหวีผมหน้ากระจกกันดู จะได้พิสูจน์กันไปเลย ว่าผีมีจริงหรือเปล่า หลังจากนั้นทุกคนก็ทำสีหน้าตื่นตะลึง ยกเว้นเดียที่ไม่เห็นด้วย สีหน้าของเธอมันฟ้องว่ากลัว แต่กลับกันเพราะเพื่อนที่เหลือยิ่งทำสีหน้าเหมือนอยากจะเล่นกันจริงๆเดียเองก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร เธอนั่งนิ่งเพื่อให้พวกเขาหาข้อสรุปกันต่อ ก่อนมองหน้าชมพู่อย่างเกรงใจเพราะที่นี่เป็นห้องของเธอ ถ้าเจ้าของห้องไม่เห็นชอบด้วยแล้วก็คงจะทำอะไรไม่ได้ เขาจะได้ชวนเปลี่ยนเรื่องคุย ไอ้อยากเล่นมันก็อยากเล่นนะ แต่ไว้วันหลังแล้วกัน วันนี้อุปกรณ์อะไรก็ยังไม่ได้เตรียมเลย ทุกคนเห็นด้วยกับสิ่งที่กรพูดก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับหอพักของตัวเอง กรที่มากับเดียต้องพาเดียกลับไปส่ง ส่วนปลาที่มาด้วยรถสองแถวก็ได้รัดอาสาไปส่งที่หอพัก ทุกคนแยกย้ายกันกลับแต่โดยดีโดยปล่อยให้ชมพู่กลับไปเป็นเจ้าของห้องเพียงคนเดียวเหมือนอย่างเคย วันต่อมาเพื่อนในกลุ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติกับเพื่อนของพวกเขา คือรัฐที่หายไปหลังจากวันนั้น เขาไม่ได้มาเรียนหรือบอกกับเพื่อนแต่อย่างใด มีเพียงการแจ้งลากับทางโรงเรียนเท่านั้น ทั้งกลุ่มจึงตกลงกันว่าหลังเลิกเรียนพวกเขาจะไปเยี่ยมรัฐที่โรงพยาบาล เมื่อถึงเวลาเลิกเรียนพวกเขาก็ไปหาเพื่อนตามที่ได้นัดหมายกันไว้ พอไปถึง พวกเขาก็สอบถามหาห้องผู้ป่วยจนทราบแล้วจึงเข้าไปเยี่ยม ชมพู่มีกระเช้าผลไม้มาเยี่ยมพร้อมทั้งถามอาการรัฐว่าเป็นอย่างไรบ้าง สภาพของรัฐเหมือนคนโดนรถชน แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เขาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ตัวเขาเองประสบอุบัติเหตุ หักรถมอเตอร์ไซค์หลบหมาที่วิ่งตัดหน้าจนรถล้มเสียหลักไถลไปกับพื้นถนน และชนเข้ากับเกาะกลางมอเตอร์ไซค์ถึงได้หยุด หลังจากที่ตนขับรถกลับจากไปส่งปลาที่หอพัก รัฐกำลังจะเล่าต่อแต่พ่อแม่ของเขาก็เข้ามาในห้องพอดี เขาจึงหยุดไว้เพียงเท่านั้น และบอกเพียงว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก อีกไม่นานหมอก็คงจะให้ออกจากโรงพยาบาลได้ เพื่อนๆทุกคนต่างก็มีสีหน้าโล่งใจที่รัฐไม่ได้เป็นอะไรมากอย่างที่เขาบอก หลังจากที่เยี่ยมเพื่อนเสร็จก็ขอตัวกลับ ปล่อยให้ที่บ้านของเขาดูแลต่อไป คืนนี้ทุกคนรวมตัวกันเพื่อติวหนังสือเหมือนเดิมยกเว้นรัฐที่ไม่ได้มาด้วย ทุกคนติวหนังสือกันเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวัน เมื่อถึงเวลาพัก กรก็ชวนเพื่อนๆคุยกันถึงเรื่องผีถ้วยแก้วอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดูเหมือนเพื่อนอีกสองคนจะไม่เห็นด้วย มีเพียงปลาและกรเท่านั้นที่คิดอยากจะลอง พอถึงเวลาที่ทุกคนต้องกลับหอสีหน้าของชมพู่ก็เปลี่ยนไป เหมือนเธอกำลังอึดอัดและต้องการจะขอร้องบางอย่างจากเพื่อนๆ แต่เพราะเกรงใจเธอจึงไม่ได้พูดออกมา ยังดีที่เดียสังเกตเห็นความผิดปกติของเธอจึงได้ถามออกไปตรงๆว่าชมพู่เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมสีหน้าถึงดูกังวลแปลกๆชมพู่เองเมื่อได้ยินดังนั้นจึงยอมเล่าให้เพื่อนฟังไปว่า เมื่อวานหลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันกลับหมดแล้ว มีเพียงเธอที่อยู่ในห้องคนเดียว แรกๆเธอเองก็รู้สึกเหมือนมีคนกำลังจ้องมองมาที่ด้านหลังของเธอ แต่พอหันไปดูก็ไม่มีใคร เธอจึงคิดว่าตัวเองอาจจะคิดไปเอง แต่พอตอนจะเข้านอน เธอก็ได้ปิดหน้าต่างปิดผ้าม่านอะไรจนเรียบร้อย และพอกลางดึกประมาณตอนตีหนึ่ง เธอได้ยินเสียงเหมือนมีใครมาเคาะที่กระจกหน้าต่างเธอจึงลุกขึ้นมาดู ก็เห็นว่าผ้าม่านที่หน้าต่างเปิดอยู่ ทั้งที่เธอปิดมันไปแล้วก่อนจะนอน ชมพู่บอกว่าเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยากจะสื่อสารกับเธอ พอพูดมาถึงตรงนี้ แขนของชมพู่ก็ลุกสู้จนเพื่อนสังเกตเห็น เดียรับรู้ได้ว่าชมพู่กำลังกลัว เธอจึงอาสาค้างที่ห้องของชมพู่ในคืนนี้ ส่วนกรก็เป็นคนไปส่งปลาที่หอพัก เมื่อถึงเช้าของวันสุดท้ายในสัปดาห์ทุกอย่างก็เหมือนจะเร็วผิดปกติ พวกเขาไปเยี่ยมรัฐที่โรงพยาบาลกันอีกครั้ง แต่ก็ต้องแปลกใจ เพราะเมื่อไปถึง รัฐก็ไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว เมื่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่จึงได้รู้ว่าเมื่อคืนวาน รัฐอาการโคม่ากระทันหัน ความดันขึ้นสูงมีไข้หนักจนเกือบช็อก แต่พอถึงเช้าทุกอย่างก็เป็นเหมือนปกติ ทางผู้ปกครองของรัฐจึงได้พากลับบ้านไปแล้ว เพราะผลตรวจร่างกายของรัฐไม่ได้มีส่วนไหนที่ผิดปกติ เมื่อทราบดังนั้น ชมพู่จึงโทรไปสอบถามอาการเพื่อนจากแม่ของเขา จนได้รู้ว่าตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ที่วัดเพื่อมาพบหลวงพ่อ แม่ของรัฐยังถามอีกว่า เมื่อวันก่อนที่รัฐจะเกิดอุบัติเหตุได้พากันไปทำอะไรมาหรือเปล่า ชมพู่บอกตามความจริงว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไร เพราะทุกคนก็มาติวหนังสือกันตามปกติ แม่ของรัฐจึงขอวางสายไปก่อนเพื่อไปดูแลลูกชาย ชมพู่เลยไม่ได้ถามอะไรต่อว่าแม่ของรัฐพาลูกชายไปวัดทำไม ชมพู่เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนต่างก็แปลกใจในสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อวานรัฐยังดีๆอยู่แต่พอตกเย็นกลับมีอาการหนัก พอถึงเช้าทุกอย่างก็ดูเหมือนปกติ อีกอย่างทำไมพ่อแม่ของรัฐถึงได้พาลูกชายออกจากโรงพยาบาลแล้วไปที่วัด พวกเขากลับจากโรงพยาบาลแล้วมาที่หอพักของชมพู่เหมือนทุกครั้ง วันนี้ทุกคนดูไม่มีกระจิตกระใจจะติวหนังสือ เพราะความเป็นห่วงเพื่อนที่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร หลายๆอย่างมันเต็มไปด้วยความไม่รู้ ถ้ามีใครสักคนตอบให้ได้ในตอนนี้ก็คงจะดีไม่น้อย ชมพู่จึงตัดสินใจชวนเพื่อนเล่นผีถ้วยแก้วด้วยใจที่กล้าๆกลัวๆเธอมองหน้าเพื่อนทั้ง3คนในตอนนี้ และทุกคนก็มีสีหน้าเดียวกัน ราวกับว่าต้องการให้ใครคนใดคนหนึ่งเปิดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา แม้ว่าเดียจะกลัวแต่เธอเองก็อยากจะลองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อทุกคนตกลงใจกันแล้ว ปลาและชมพู่จึงทำอุปกรณ์ที่จะเล่น โดยหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ต พวกเธอลอกรูปแบบของตารางดังเดิม แต่ก่อนเสนอความคิดเห็น ว่าให้เขียนลงบนผืนผ้าสีขาวผืนใหญ่ด้วยปากกาเคมีสีดำชมพู่จึงทำตามจนแล้วเสร็จ เป็นกระดานผีถ้วยแก้วที่ทำขึ้นมาจากผ้าสีขาว หลังจากนั้นก็ทำพิธีขอขมาเจ้าที่ที่ปกปักดูแลสถานที่แห่งนี้ โดยการปักธูป7 ดอก และพวงมาลัยดอกไม้ที่ซื้อมาด้วย พร้อมทั้งอธิษฐานขอให้ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ ช่วยปกป้องคุ้มครอง หลังจากนั้นทุกคนก็มานั่งรวมตัวกันที่กลางห้อง แก้วที่ถูกนำมาใช้คือแก้วที่ซื้อมาใหม่ พวกเขารนควันในแก้วจนเป็นสีหม่นๆด้วยธูปสีขาว ก่อนจะคว่ำมันลงที่จุดพักตรงกลางกระดาน แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะได้เริ่มนั้น ปลาได้เสนอความคิด ว่าให้วางกระจกไว้ต่อหน้าของทุกคนด้วย โดยเอียงทำมุมให้ส่องเห็นหน้าตัวเองได้อย่างชัดเจน แล้วเธอก็ล้วงเอาของในถุงบางอย่างออกมาถือในมือ มันคือถุงด้ายสีดำที่เธอเตรียมมาด้วย เมื่อตกลงกันแล้ว ก่อนจึงลงไปซื้อกระจกมาเพิ่มอีก2ใบ จากร้านขายของใต้ตึก พวกเขาตั้งกระจกขึ้นต่อหน้าแต่ละคน โดยให้พ้นออกมาจากกระดานเล็กน้อย เอียงทำมุมพอให้เห็นช่วงตั้งแต่คอถึงหัวได้อย่างถนัด เมื่อพิธีกำลังจะเริ่ม ด้ายดำที่เตรียมมาถูกมัดไว้ที่นิ้วชี้ของแต่ละคนคนละเส้น และโยงมาผูกไว้ที่เหนือกระจก ด้ายนั้นไม่ได้มัดแน่นหรือตึงมากนัก ความยาวของมันสามารถทำให้นิ้วเคลื่อนที่ไปได้ทั่วทั้งกระดาน เมื่อทุกอย่างถูกจัดเตรียมเรียบร้อย พวกเขาก็ได้มานั่งล้อมวงกัน แล้วทั้งหมดก็จุดเทียนกันคนละเล่มวางไว้ข้างตัวเอง วนกันจนครบ ปลาจุดธูปหนึ่งดอกพร้อมกับประนมมือขึ้นแล้วกล่าวนำขอเชิญดวงวิญญาณดวงใด ที่ท่านประสงค์จะพูดคุยกับเรา เพื่อเป็นการสื่อสารด้วยจิตที่เป็นกุศล จงมาสถิตในแก้วใบนี้ เพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างกัน เมื่อกล่าวเสร็จ ปลาก็นำนิ้วชี้ของเธอไปแตะที่ขอบแก้วเป็นคนแรก ตามด้วยกรที่นั่งอยู่ซ้ายมือ วนไปเป็นเดียและชมพู่เป็นคนสุดท้ายที่อยู่ทางขวามือของปลา พวกเขาเริ่มท่องคำเชิญออกมาคนละตัว โดยเริ่มจากปลาไล่ไปจนถึงชมพู่ ว่าพุทโธทายะ วนจนครบ3รอบ แล้วจึงสงบนิ่งตั้งจิตให้มีสมาธิ ปล่อยตัวให้ว่างดั่งเป็นพาหะ พวกเขามองดูแก้วที่อยู่กลางห้องอยู่นานแต่มันก็ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆจนเมื่อปลามองหน้าเพื่อนๆแล้วกำลังจะเลิกเล่น เธอกำลังจะขออนุญาตหงายแก้วขึ้นเพื่อทำการเลิกเล่น แต่อยู่ๆแก้วก็เริ่มขยับ ทุกคนกลับมาสนใจที่แก้วนั้นเป็นตาเดียว พวกเขามองหน้ากันเหมือนจะถามว่าใครขยับหรือไม่ แต่ดูจากสีหน้าแล้วทุกคนก็มีคำถามเดียวกัน พวกเขาปล่อยใจที่กำลังตื่นกลัวให้นิ่งไว้จนเริ่มชิน แล้วเริ่มคำถามกับบางสิ่งที่ได้มาเยือน มาแล้วใช่ไหม ปลาเอ่ยถามขึ้น ไม่นานหลังจากนั้น แก้วก็เริ่มขยับไปที่คำว่าใช่ ทุกคนตื่นกลัวกับสิ่งที่ได้เห็นตรงหน้า แก้วใบนั้นที่มีมือของทุกคนจับอยู่เคลื่อนไหวเหมือนมีพลังงานบางอย่าง กำลังขับเคลื่อนมันไปบนผืนผ้าที่ไม่น่าจะขยับได้โดยง่าย ก่อนที่ก่อนจะถามขึ้นต่อ บอกชื่อได้ไหม หลังจากนั้นแก้วก็ค่อยๆเคลื่อนที่อย่างช้าๆจนมือทุกคนเริ่มเกร็ง แล้วแก้วก็มาหยุดที่บอใบไม้ ทุกคนได้ทราบชื่อของวิญญาณดวงนี้ ว่าชื่อมีตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกด และแก้วก็ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนอีก เดียจึงเอ่ยถามเป็นคนถัดไป หนูขอถาม มีวิญญาณหรือผีตนใด กำลังตามเพื่อนเราอยู่ใช่ไหมคะ หลังจากสิ้นสุดคำถาม แก้วก็ได้เลื่อนไปที่คำว่าใช่ นั่นจึงทำให้ชมพู่เสียขวัญ แล้วแก้วก็ได้เลื่อนกลับมาอยู่ที่จุดพัก ต่อไปเป็นตาของชมพู่ เธอถามขึ้นว่า เพื่อนของหนูที่ชื่อรัฐที่เขาประสบอุบัติเหตุ เกิดจากอะไร เป็นเพราะดวงวิญญาณที่กำลังตามใครคนใดคนหนึ่งในนี้ใช่หรือไม่ แก้วนั้นได้เคลื่อนที่ไปมาเหมือนเป็นการบอกถึงบางอย่าง แล้วมาหยุดที่คำว่าใช่ สีหน้าของทั้งสามแตกตื่นก่อนที่แก้วจะเคลื่อนไปยังตัวอักษรปอปลา เจ้าของชื่อก็ถึงกับหน้าเสีย ปลาจึงถามต่อไปว่าทำไมถึงเป็นเธอ เธอไปทำอะไรให้ แก้วใบนั้นหยุดนิ่งอยู่นาน จนเริ่มทำให้บรรยากาศในห้องอึมครึม แล้วแก้วก็เริ่มขยับขึ้นอีกครั้ง ก่อนจึงรวมเป็นคำขึ้นได้ว่าตาม แปลว่ามีบางอย่างตามติดปลาด้วยเช่นกัน เขาจึงถามปลาว่า ได้ไปไหนหรือไปทำอะไรมาหรือเปล่าในตอนที่ไปต่างจังหวัด ปลาได้ไปทำอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่ามันแปลกๆไหม ซึ่งปลาเองก็ยังนึกไม่ออกในตอนที่กรถาม จนกระทั่งเธอจำได้ว่าตอนที่เธอไปไหว้พระที่วัด แล้วขากลับ เธอเห็นพระอัดกรอบตกอยู่ จึงคิดว่าน่าจะเป็นของดีเลยเก็บเอามาด้วย เมื่อได้ฟังดังนั้นกรจึงถามขึ้นอีกว่าเป็นเพราะพระที่ปลาพูดถึงหรือไม่ แก้วก็ได้เคลื่อนกลับมาที่คำว่าใช่ พร้อมกับเลื่อนไปตามอักษรตัวต่างๆที่รวมเป็นคำว่าเจ้าของ ทุกคนต่างรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ชมพู่จึงถามต่อไปว่า วิญญาณดวงนั้นทำอะไรกับรัฐ คราวนี้แก้วใบนั้นหยุดนิ่งอยู่นานขึ้น ก่อนจะเริ่มเคลื่อนที่ไปยังตัวอักษรคอควาย ปลาตกใจพร้อมทั้งบอกออกไปว่าผีคล่อม ปลารู้สึกผิดอยู่ในใจ ที่เธอทำให้ทุกคนต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ แต่อยู่ๆบรรยากาศในห้องก็เริ่มเย็นขึ้น พวกเขาได้รู้แล้วว่าที่รัฐประสบอุบัติเหตุเพราะมีผีกำลังคล่อมเขาอยู่ และผีนั้นก็น่าจะเป็นตนเดียวกันกับที่ตามปลามาด้วย พวกเขาเล่นผีถ้วยแก้วกันอยู่ราวๆชั่วโมงเศษสื่อสารกันไปมา จนกรเองก็เชื่อสนิทใจแล้วว่าผีนั้นมีอยู่จริง เมื่อปลารู้ถึงสาเหตุและเห็นว่าสมมาพาควรแก่เวลาแล้ว เธอจึงถามวิญญาณว่าเหนื่อยไหม แก้วนั้นชี้ไปที่คำว่าไม่ ทีแรกปลากำลังจะเชิญดวงวิญญาณออกและจะไปทำบุญให้ในวันพรุ่งนี้ แต่ตอนนี้เหมือนทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คิด กรจึงถามว่าทำไมจะไม่ออกอย่างนั้นเหรอ แก้วไม่ได้ตอบอะไรต่อ เดียมองหน้ากรด้วยความตกใจ แล้วจึงถามต่อไปว่า แล้วจะให้ทำยังไงถึงจะออก แก้วเคลื่อนที่ไปมา จนรวมความได้เป็นประโยคว่า กูหลังใคร ทุกคนตกอยู่ในสถานการณ์ตะลึงงันเพราะต่างก็เริ่มรู้สึกได้ถึงลมเย็นๆที่พัดผ่านไปรอบตัว จนสังเกตได้จากการเอ็นพลิ้วของแสงเทียน ด้ายสีดำเริ่มสั่นไปมาอีกครั้ง แต่แก้วก็หยุดนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆต่อ พวกเขาหลับตาปี ไม่มีใครกล้าปล่อยนิ้วจากแก้วหรือขยับตัวไปทางไหน ทุกอย่างเริ่มจะเกินจากที่พวกเขาควบคุมได้ ชมพู่เริ่มกลัวหนักขึ้นเรื่อยๆ และพวกเขาก็รู้สึกได้ถึงบางอย่างที่อยู่ด้านหลังจริงๆทุกคนค่อยๆก้มหน้าลงไปมองที่กระจกตรงหน้าของตัวเอง แสงเทียนทำให้พวกเขามองเห็นเพดานเพียงเลือนลาง เดียสังเกตเห็นเหมือนมีเงาไหวๆอยู่ในกระจก เธอจึงตัดสินใจหันหลังไปดู เธอเห็นเพียงผ้าม่านไหวๆแล้วก็หันหน้ากลับมาดูในกระจกของเธออีกครั้ง สายตาของเธอได้ประสบเข้ากับร่างมืดๆที่วนเวียนอยู่ด้านหลัง เดียจึงหลับตาปีด้วยความกลัวสุดขีด ตอนนี้ร่างของเธอเกร็งจนไม่สามารถลุกขึ้นได้ เดียเลยตะโกนขึ้นว่า ด้านหลังของฉัน ด้านหลังของฉัน เดียลืมตาขึ้นแต่ทุกคนกลับหลับตาปี ไม่มีใครกล้าลุกออกไปไหน และแล้วทุกอย่างรอบตัวก็เหมือนจะสงบนิ่งไป ก่อนลืมตาขึ้นเป็นคนแรกแล้วมองไปที่กระจกของเขา เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังตาลายเพราะน้ำตาที่เริ่มคลอเบ้า ก่อนจะมองไปที่คนที่นั่งอยู่ตรงข้ามเขา ซึ่งนั่นก็คือชมพู่นั่นเอง เขาแทบลมจับ เมื่อสายตาของเขาได้เห็นร่างร่างหนึ่งสีดำมวลใหญ่ ยืนอยู่ด้านหลังของชมพู่ กรจึงตะโกนขึ้นว่า หลังชมพู่ หลังชมพู่ เมื่อชมพู่ได้ยินอย่างนั้นเธอจึงก้มลงมองที่กระจก และพบเข้ากับหญิงแปลกหน้าที่ปรากฏแทนที่ใบหน้าของเธอ รอยยิ้มของผู้หญิงแปลกหน้าทำให้ชมพู่ร้องกรีดออกมาแล้วเป็นลมหมดสติไป ปลาเห็นท่าไม่ดีและรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังจะเลยเถิด เธอจึงอัญเชิญวิญญาณออกและแผ่เมตตาในใจ ก่อนจะหงายแก้วขึ้น เทียนสองเล่มที่วางอยู่ข้างตัวชมพู่ก็ดับลงเมื่อหงายแก้ว ก่อนลุกพรวดขึ้นแล้วรีบวิ่งไปเปิดไฟ จนลืมดึงด้ายสีดำที่นิ้วออก ทำให้กระจกล้มลงมาแตก ทันทีที่ไฟในห้องสว่างขึ้น ปลาจึงรีบหักธูปที่ปักอยู่ทันที ก่อนจะรีบเข้าไปประคองร่างของชมพู่ที่ไม่ได้สติ ทั้งสองคนที่เหลือได้วิ่งเข้ามาดูอยู่ไม่ห่าง ก่อนที่ปลาเองจะเขย่าตัวชมพู่จนได้สติกลับคืนมา ชมพู่ร้องไห้ยกใหญ่แล้วบอกว่ากลัวมาก ปลาจึงพูดปลอบใจ ไม่ต้องกลัวนะเขาไปแล้ว ไม่ต้องกลัวแล้วชมพู่ แม้เธอจะพูดออกมาอย่างนั้นแต่เสียงของเธอก็ไม่ได้เป็นดังคำพูด ทั้งสี่คนนอนไม่หลับและไม่มีใครแยกย้ายไปไหนจนถึงเช้า พวกเขาตั้งใจจะไปทำบุญที่วัด กรวดน้ำให้กับดวงวิญญาณตนเมื่อคืนเทวดาที่ปกปักรักษาพวกเขาและเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ กลุ่มเพื่อนทั้งสี่คนตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านของรัฐ และบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ของเขา พวกท่านจึงพาทั้งสี่คนไปที่วัดแล้วให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้ และปลาจึงนำพระที่เธอนำมาด้วยให้กับหลวงพ่อไป หลวงพ่อจึงรับไว้ พร้อมทั้งบอกว่า ของของเขา มันก็ผูกเขาไว้ให้เป็นห่วงกรรม หากเราไปเอาของของเขามา เราก็จะร่วมอยู่ในบ่วงของเขาด้วย หลังจากที่ปลาให้ของกับหลวงพ่อไปในวันนั้น เหตุการณ์ร้ายๆก็ดูจะสงบลง และไม่เกิดอะไรขึ้นกับพวกเธออีกเลย